โอ้ย ดำปีๆ น้ำบ่เห็น ใส่อยู่หั่นเป็นน้ำดำเนาะ
แม่น
บ่เห็นหยัง โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย บัดนี้ จังได๋เจ้าบัดนี้
คือเด้อ ตัวนี้คือเด้อ
อ่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ อ่ะ
แต่ปลาขาวหมุน
เหลืองอุยหุย งามคักขนาดโตเพิ่นเด้อจ้ะนะ นี่ถ้าปลาขาวหมุนปลาซิวเขาทันเห็นอยู่เนาะ
นี่
เป็นจังไดเดือดบ่เจ้า ฮะ
งามคักเนาะ
โอ้ย โหดผม เฮ้ย ยังตมๆ ลงพอ เฮ้ย นั่นไข่อยู่ <laughs> ลงสองโต โอ้ย ข้าจะรีวิว โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย จุ่มลงในน้ำ มีบ่ มีบ่ ตัวนี้คือจังแน่ไปแต่ไกลๆ ก็เห็นล่ะ
เห็นอยู่
ระวังตะขาดเด้อ เออ เหนียว เปิด บัดนี้ โอ้ย ถึงปลากางปลาขาวหมุน มาคักมาแน่ ขึ้นมา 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 เออ เอา บีบลงเลย คักขนาดเลย โอ้ อ่อนต้น โอ้ย คักแฮง คุณน่ะ กองอ้วกอ้วก ดีจ้า
สวัสดีครับ
พ้อกับแม่นาพาเลาะอีกเนาะจ้า
ครับผม
ในเสาร์ของวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2568 เนาะจ้ะ
ครับผม
พาพี่พาน้องหาอยู่หากินอีกเด้อจ้ะ ลงห้วยลงฮ่อง เฮาก็มาสวยๆ มาฮอดพี้เกือบ 5 โมงแล้วเด้อจ้ะ 4 โมงกว่า แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ข้ามคืนเนาะ
แม่น
เฮาใส่ได้แล้วเฮาก็สิกู้เมือเด้อจ้ะ
บ่ายก็กู้เมือแล้วพี่น้อง
แม่นจ้ะ มาพิกัดทางบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
เอามาลุ้นมาตามเบิ่งเฮาสิหมานบ่เนาะ ตอนใส่นี่เฮาก็สิบ่ได้ใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ
สวัสดีก่อนเนาะ
แต่ว่าเฮามาสวัสดีตอนมาก่อน เดี๋ยวช่วงยามเนาะจ้ะ จังพ้อกันอีก เอ้า แม่นาสิใส่ตุ้มเด้อจ้ะ บัดนี้ เอ้า ไปลุ้นไปตามกันเลยเนาะ ช่วงกลับมาพุ้นเด้อจ้ะ ช่วงเฮาใส่แล้วนะ เฮายามพุ้น เอ้า ถ้าลุ้นถ้าตามแม่นาเด้อจ้ะ แม่นาสิใส่ตุ้มแล้วจ้ะ
แม่นาเพิ่นนั่งอยู่โขดหินไว้ถ่ายามตุ้มเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นใส่แล้ว
จ้า นะ ว่าใส่ตุ้ม แต่ว่าบรรยากาศดีหลายเด้ ขอแหน่จักวิววะ อุ้ย มีแต่บรรยากาศงามๆ เย็นก็เย็นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
รอในช่วงเฮารอยามนี่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
เล่นไปนำ เล่นปานวัยรุ่นพี่น้อง
<laughs>
วันนี้น่ะน้ำใสใสเลย
เอ้ย เป็นตาเย็นเนาะ น้ำเนาะ
โอ้ย เย็นคักขนาดจ้ะ บ่ต้องใส่ตู้เย็นหรือว่าน้ำแข็งเด้อนี่ เย็นคักขนาด น้ำโขดหิน น้ำพุเนาะจ้ะเย็นคักขนาด
ครับ
มาเล่นนำกันนะจ้า คนลงไปใส่คักเด้ เป็นจั่งใดหลังนี่ อุ้ย กะปูเด้พ่อ อุ้ย อุ้ย
ปูจักตัวละคือหนักแท้
อุ้ย ทั้งปลากั้งทั้งหยังนี่ กะปูใหญ่ตัวหนึ่ง ปลากั้ง
ปลากั้งก็มี กะปูก็มี
อุ้ย อ่ะ จุ่มน้ำก่อน ตาก็ได้
โอ้ย เนี่ย เป็นน้องๆ เลยขาด
ขาดดีกว่า อ่ะ ขาดดีขาด แล้วทนตาไปแล้วตุ่มเก่า โอ้ย กะปูตัวนี้คือสวยงามเลย นักทำปลากั้งตัวนี้เนาะ
เออ ตัวใหญ่เนาะ
เอาปีนใส่พี้เลย
แม่น
อ่ะ นะ ใส่ติงลิง หัวคือเย็นแท้น่ะ มีอะไรไหม โอ้ย เงียงเงียงพอ เออ เงียงแบบนั้นละ โอ้ย
ปลาขาวมน งามคัก
แต่ละคือบ่ทันงับอยู่
ย่านขาด
บ่ขาด บ่ขาด อุ้ย ปลากั้งหอยอยู่เทิงพุ่น เสแซวอยู่ปลากั้ง
เอ้า ว่ามันลงหรือบ่ทันลง
โอ้ย สองตัวพุ่นอยู่เทิงเทิง
โอ้ โอ้ย งาม
นั่นดิ น่ะ สองตัวพี้
เดี๋ยวก่อน
นั่นดินั่นดิ
ลงแล้วบ่
ลงเลย ลงคาอยู่นี่ นี่ตัวหนึ่ง คานี่โกน <laughs> โกนจุ่มนั่นละ นั่นละ
โอ้ ถึงสองตัวนี่เนาะ
นี่ดิ อูหนึ่ง
เอาหมดน้อย
โถงโถงอยู่พุ่น โด่งๆ ขาดอีกนี่นะ
ขาด
ฮะ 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 ปลาอีหยัง
ปลาขาวมน นี่คือปลาขาวมนงาม นี่คือมิดแท้
เจ้าเห็นคือเพชรราคุณจะว่าอยู่ อุ้ย ปลาเสื่อมก็มีบ่
ใช่
โอ้ ปลาคอกัง <laughs> ปลาคอกังนึกว่าปลาเสื่อม ตัวไว้เฮ็ดไอ้เละอยู่เนาะ
ตายตัวนึง
ปีนท้องเขาก็ว่าปลาเสื่อมซั่นแหละ เอ้า ข้างไว้นี่แหละ
จมหลาย เขา
โอ้ย เกือบตาย เหลืองเบิดเลย บ่ทันตายอยู่
บ่ทันตายเนาะ เหลืองเนาะ
นั่นดิ
เออ งาบสุดเลย
โอ้ย ดำปีๆ น้ำบ่เห็น ใส่อยู่หั่นเป็นน้ำดำเนาะ
แม่น
บ่เห็นนะ โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย บัดนี้ จังไดเจ้าบัดนี้
คือเดียว ตัวนี้คือเดียว
อ่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ อ่ะ
แต่ปลาขมุน
เหลืองอุ้ยหุย งามคักขนาดโตเพิ่นเด้อจ้ะนะ เฮ้ย แต่ปลาขาวหมนปลาซิวเขาทันเห็นอยู่เนาะ
นี่ ปลากั้งตายกี่เด้
อุ้ย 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 คือโดดแฮงแท้ อุ้ย ผลปลากั้งก็มี
ปลากั้ง ปลากั้ง
กลางน้ำนี่แล้วบ่มีกะปูพอโต ระวังขาด ห้องนี่คือมีปลากั้งหลายจ้ะ อุ้ย ตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
<laughs> ใส่จมข่อยว่าแต่ตัวว่าจะใส่จม น้ำดำดำ
ปลากั้งสองตัว
โอ้ เศษแห้งสุดตัวหนึ่ง
ตัวนั้นเบิดแห้ง
หยังแกเด ปลากั้งอีก มีแต่ปลากั้งกับปลาขาวหมนคนน่ะ สวดสวดเลย ห่วยห่วย บ่ น้ำบ่ เต้นดองๆ นึกว่าแต่ปลา อ่ะ กลางน้ำนี่ละ เอา
มันคือบ่ซื่อ
บ่ซื่อก็ <laughs> ปลากั้งตัวนั้นกัดไว้ได้เลยนะ มันขาบไว้นะ
ขาบไปเลยเนาะ
เอ้ย ลงบ่ซื่อเว้ย เอ้า เอ้า
โอ้ บ่ลง ตุ่มอันนั้นหลาย ตุ่มเหยียบหลาย
เห็นปลาค่อกั้งสองตัวสามตัว ตัวใหญ่ อุ้ย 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 มาคักแท้ คักบ่บาด
โอ้ คักบ่
เฮ้ย
พุ่นไปฟังพุ่นเด้อ
ใส่พี่บ่ อุ้ย โอนโตนเลยจ้ะ โตนเลย โตนเลย
โอนโตน โอนโตน
ถูกแห้งเลยเด้อ อุ้ย คือลงง่ายแท้ หวาดมัน
เจ็บปาก
ใส่ จอกจอกงอมหา มีอยู่บ่
ปูแล้วนี่
เห็นปลากั้งแล้ว ผุนอยู่แก่ผุนบักใหญ่เลย นั่น นั่น หันว่าตัว
อีดี
นั่น
กะปู
บ่เป็นกะปู กะปูบ่มี
ปลากั้งใหญ่
ปลากั้งใหญ่สอง นี่มาคักเลย
ใหญ่
เอ้ย แถวนี้คือมีแต่ปลากั้งเนี่ยเนาะ
มีตัวใหญ่เนาะ
มีแต่ตัวใหญ่เลย คุณน่ะ นี่สุดยอดเลย โอ้ย คือแจ้งคือมืดแต่ <laughs> โอ้ คือแจ้งคือมืดว่ะ คือแจ้งแบบเหลื่อม บ่แม่นมืด นี่บ่ เอ้ย แม่นอีหยังนั่น ปาด บาดนี้ โอนโตนเลย บาดนี้เอาเบิ่ง โอนโตนเลย มาคักเถอะ บ่จักปลากั้ง บ่จักปลาอันขาวหมน บาดนี้เอาเบิ่ง อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นอยากให้รีวิว เอารีวิวแล้วล่ะ จับขึ้น <laughs> ถืกหลายๆ แล้วอดสอน
ถืกคักกว่า
ญาติอันนี้ฮะ
ถืกตุ๊
ญาติปลากั้งเต้นออก เอาอันนั้นปกไว้อะล่ะ
ใบไม้บ่
เอาใบไม้ปกตัว เต้นอยู่ดงๆ อยู่
ครับ มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
อุ้ย สุดยอดเลย นี่ปลาขาวหม่นกับปลากั้งเลยจ้ะ คือเถอะหลายแท้พอ
เป็นหยังวะเนี่ย
โอ้ย คือบ่
โอ้โห
ปาด บัดนี้ โอ้ย น้ำเดือดเลยบัดนี้ ไปทางพุ้น
คักแท้
เออ เป็นจังใดเดือดบ่เจ้า ฮะ
งามคักเนาะ
โอ้ย โหดผม เฮ้ย ยังตมๆ ลงพอ เฮ้ย นั่นไข่อยู่ <laughs> ลงสองโต โอ้ย ข้าจะรีวิว โอ้ย โอ้ย จุ่มลงในน้ำ ออกเห็นแบบงาม เห็นกะปูทั้งนอกด้วยทั้งในเนาะพ่อนะ
มันอยู่ไหนอยู่
ในเนาะ คอยเด้อ อยู่ในอยู่เว้ย โอ้ย กำลังเห็นกะปูอยู่เลย เออ แบบนี้ โอ้ย กะปูใหญ่ ปูใหญ่นำ เออ หลายเติบบัดนี้ โอ้โตน กำลังเห็นกะปูอีกเลยเด้อ <laughs> ตัวที่สอง <laughs> มีแต่ปลาเลยจ้ะแถวนี้ กะปูบ่หลายเนาะ
แม่น
ไข่อยู่ตัวใหญ่ อุ้ย ว้าวว้าวว้าว
บักใหญ่
จับก่อนเด้อ จับก่อน จับมาตีพี่ อันนี้ข่อย ถุงข่อยสอบ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลย นี่แน่เห็นปลาอยู่
เห็นอยู่เด้อ
เห็นอยู่นะ เฮ็ดไปจืด โอ้ย หยดบัดนี้ นี่ไงพี่น้อง ปลากั้งน้ำตัวบักใหญ่
ปลากั้งก็มี ปลาซิว
ตรงนี้ ตรงนี้ บ่มั่นใจปานใด
เดี๋ยวคุมบ่ได้ ตุ่มนี่ก็ดี
โอ้ ตุ่มอีหยังจังเปะจังพะ ให้
เบิดสภาพ
รูมันหน่อยนะ เออ เอาลงบัดนี้ ว้าก นั่น
เอ้ย
งามคัก
ปลาหยังนี่
คือตีง ตีงแห้งเนี่ย เออ ไม่พอเด้อ โอ้ย ปลากั้งที่ละตีนแห้งเนี่ย โอ้ย คนละ โอ้ย นี่คืออาหารลงไปทำไม เอาออก เนี่ยบ่เห็นหยังเลยตัวนี้
บ่เห็นตัวนี้
เอ้ย ว่าบ่เห็นจังได๋พุ่นน่ะ มันบ่มีปลากั้ง มันได้ดีดบ่แฮง บ่มีอยู่ปลากั้งตัวหนึ่ง
จะปลาขาวหมนเนาะ
แม่น กลางน้ำนี่ล่ะ บ่มีฝั่ง เดี๋ยว มีบ่ มีบ่ ตัวนี้คือจังแนมไปแต่ไกลๆก็เห็นล่ะ
เห็นอยู่
ระวังตะขาดเด้อ เออ อิหยัง เปิด บัดนี้ โอ้ย ตึงปลากั้งปลาขาวหมน มาคักมาแน่ ขึ้นมา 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 เออ เอา บีบลงเลย คักขนาดเลย โอ้ อ่อนต้น โอ้ย คักแฮง คุณน่ะ กองอ้วกฮวก มาเหมือดครึ้มแท้เนาะ <laughs> คือเหมือดครึ้มแท้ ฮะ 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 มีอยู่ตัวนี้ โอ้ย ว่าแต่บ่มี โอ้ย ปลากั้ง เต้นดวงลงเลย
เอ้ย
ใส่เลย เต้นกัน โอ้ย มีแต่เป๋าโทรศัพท์ <laughs> แบบโลด ใส่ปลากั้งล้วนๆ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ตัวนี้ เอ้า มีแน่จักหน่อยอยู่มา ปลาขาวมน เออ โอ้ย ตัวนั้นขึ้นมาเต้นแฮงแท้ เต้นขึ้นมาสูงแท้ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งตัวสุดท้าย เป็นจังได มีไหม คือเก่า คือเก่า ลงเลย โอ้ย ปลาขาวมนงามๆเลยจ้ะ ปลากั้ง ปลากั้งหันตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้
บ่คือทางลุ่มเนาะ ทาง
แม่น เนาะ ขึ้นจากห้วยแล้วเด้อจ้ะ สิพาพี่พาน้องกลับบ้าน มาสรุปยอดได้ยอดหมานแม่นะเลยเนาะจ้ะ ฮะ ว่าหมานหยังแหน่มื้อนี้ เอ้ย ดอกไม้งามคักขนาดเลย สรุปกันเลยจ้า จั่งใด มื้อนี้หมานบ่ล่ะพ่อ
หมานคือเก่า
ไหนล่ะ
ตัวนี้ ได้ กะปู
กะปูเลยจักโตมาคือแท้มัน
ได้สองโตพี่
อุ้ย สองโตบิ๊กๆ เลยเนาะ
แม่น
มีแต่โตใหญ่เลยจ้ะ กะปูผู้ เมื่อไข่บุญก็ได้ เอ้ย มื้อนี้บ่หมานกะปูจ้ะ ได้สองโต หลานสองคนพอดี
คนละโตเนาะ
แม่น รอดไว้ซะ มันสิเหี่ย หาอยู่หากินนี่ แล้วแต่มื้อเพิ่นได้เนาะ มื้อใดกะปู มื้อบ่ได้กะปูเด้อจ้ะ เอา เบิ่งปลาเฮาบัด
เบิ่งปลา มาคัก อลังการคักแท้
อุ้ย ปลาเพิ่นพี่น้อง
เอ้ย
กระจาบบักใหญ่จนกายเคิ่ง ผมบ่จักปลาหยังอันนี้นะ อุ้ย
ปลากั้ง ปลาซิวเขา ปลาขาวหม่นน่ะ หลาย
เอ้ย ที่หลายแท้พ่อ
เออ ตัวนี้ตาย
หมาน มื้อนี้หมานปลา บ่แม่นหมานกะปูเด้อจ้ะ แม่น หมานปลา ปลากั้ง ปลาขาวหม่นเนาะ ขาวหม่นเนาะ อุ้ย มีแต่โตงามๆ ปลากั้งก็มีแต่โตใหญ่ๆ แม่น ตัวน้อยบ่หลายปานใด ตัวใหญ่เด้อจ้ะ
ตัวใหญ่หลาย
อุ้ย
วันสิ อู้ 4-5 โลพุ่นนะพี่น้อง กะต่าใหญ่ๆ นี่ คันใส่กระติกเข้านี่เหลือพี่น้อง
ใส่กระติกคืออันเอามาคู่เทื่อเนาะ
แม่น
เหลือเลยเหรอจ้ะ
เหลือ
เพราะว่าแม่นาก็
ว่ามัน
ให้เห็นคักๆ เนาะ เพราะว่ากระติกมันแน่น เฮาก็ต้องใส่น้ำแข็งนำ
แม่น
นี่เฮาก็
ใส่กะต่ามันก็บ่
มันบ่ได้เน่าไวเลยจ้ะ เมือฮอดเฮือนก็ม่วนปลากั้งบ่ตายเนาะพ่อเนาะ
แม่น เมือฮอดเฮือนบ่ตายเนาะ
ฮอดเฮือนปลากั้งบ่ตายเด้อจ้ะ ม่วนก็บ่เน่าเนาะ เพราะว่าเฮา คู่เทื่อเฮามาปลากั้งบ่ตายแล้วก็ม่วนปลาซิวบ่เน่าเด้อจ้ะ ยังสดงามดีเด้อจ้ะ เมือฮอดบ้าน
ใส่กระติกกับปลากั้งหั่นก็ตายเบิด
ตายที่เพิ่นถืกน้ำแข็ง เฮาก็ปิดไว้ แบบนี้สดดีเด้อจ้ะ เพราะว่าขี่รถก็อย่างไรก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ว่าพอชั่วโมง
ชั่วโมงนึงก็ฮอดแล้ว ทางดี
บ่เป็นหยัง ทางดี คู่มื้อเพิ่นทางดี ถึงอัน ลางเทื่อก็บ่ถึงชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย หาอยู่หากินหมาน
หมานครับ ขนาดจ้ะ มื้อนี้หมาน
หมานคักเนาะ หมานปลาเด้อจ้ะมื้อนี้ กะปูได้สองโต
แม่น
หาอยู่หากินกับหมานคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ปลากั้งมีแต่สีงามๆ พี่น้อง
มีแต่สีงาม เพิ่นยังอยากอวดปลากั้งอยู่ เพิ่นมีแต่สีงาม
สีงามแฮงปลากั้ง
เพิ่นเอาไปเลี้ยงกันจังซี่ล่ะพ่อเอ้ย แม่น เฮาต้องปีนจังซี่แม่เพิ่นจึง เออ นั่นเพิ่นจึงเห็นสีนั่น อุ้ย งามคักขนาดจ้ะ
งามคัก มีแต่ตัวใหญ่
เอ้ย ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ
เอ้ย ตามสอนปลากั้งพี่น้อง
<laughs> ตอนสอนเนาะว่ากะต่าบักใหญ่กายเคิ่งเนาะ เคิ่งขึ้นมาทั้งเคิ่งเลยจ้ะ อุ้ย หาอยู่หากิน สุดยอดความหมานเด้อจ้ะ มื้อนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นาในเด้อจ้ะ ว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบไหนเนาะจ้ะ
ครับผม
แม่นาก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทั้งไกลทั้งไกลที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นากันเข้ามาเด้อจ้ะ แม่นาก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้ะ คลิปนี้พ้อพี่พ้อน้องส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อ้าว หมานละจ้า กลับบ้านกันจ้า มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นเฮาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้า ครับ บรรยากาศงามๆ เด้อจ้า